รู้จักเปล่า
หมอพิมพ์ ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นหัวพ่อไปแล้ว
ขอยืมตังค์หน่อย
โอ้โห
เห็นบอกว่าพี่ชายเป็นตำรวจขอยืมตังค์หน่อย รู้จักทนายไพศาลไหมเนี่ย
ยิ้มควาย
<laughs> กูโดนแล้วป้าครับ
พ่อเขาเป็นทนายพี่เราเป็นตำรวจมีพี่และศักนิน
รัตดาวัฒนาดานในยมาโนรัตนาวัฒนาใสลุง
พ่อสถาน
เพื่อนเพื่อน
แม่สะอิ่ง
ปรึกษาหน่อย เองเป็นทนายเองน่าจะรู้
รู้
รัตนาเนี่ยชอบพูดถึงพระบ่อยกูสงสัยว่าพระเนี่ยคือผัวเขา แบบนี้เราผิดได้ไหม
ไอ้ป่าคนนี้เนี่ยจะตายเร็วมันพูดเองทำเอง
โอ้
ถ้ามีหลักฐานก็
เออ
เราไม่เคยพูดจาหยาบคายอย่างนี้เลย
ไม่ หลักฐานคือพระทำโทษอย่างหนัก
ไปดู
พระ เดี๋ยวกูจะไปบอกพระเนี่ยสงสัยว่าเขาน่าจะมีอะไรกับพระ
ไม่ต้องมาจี้กูนะไอ้ขี้อ่ะ
เออเนี่ยด่ากูต่อหน้ามึงอะทำไง
เนี่ยไม่รู้จักมันเลยมันเป็นชาวบ้านมาเดินในบ้านเนี่ย
ป้าด่าหมอปลาไม่ได้มันผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายกูไม่กลัวพี่ชายกูเป็นตำรวจ
แต่ผมเป็นทนายผมเป็นทนายของหมอปลา
เออทนายเหรอ
อุ้ยไปจับควายดิ
ทนายความไม่ทนายควาย
ชอบ
เฮ้ย ด่าทนายเป็นฝ่ายได้ไง
ทนาย ทนายความนี่ทนายควาย
คนนี้เขาพูดอย่างดังนะเขาพูดอย่างเรียบร้อย
หมอปลาเป็นคนยังไง หมอปลาดีไหมหมอปลาดีไหม
ไม่ต้องมาถามอะไรเลยนะเราอยู่เฉยๆนี่เราก็สมบูรณ์แล้วนะ
ขอ500
แปลขี้ลง
เฮ้ย มึงมาเคลียร์กูหน่อยคนเนี้ยด่ากูเช้าด่าเย็นอ่ะทำไงอ่ะ
ฟ้องหมิ่นประมาท
ไม่เป็นความจริงหมดเลย
ฟ้องได้ไหม
ฟ้องได้
ป้าผมจะฟ้องป้านะ
มึงไปฟ้องเลยกูจะฟ้องพระสงฆ์ที่เตอร์
พาไปแจ้งไป
อ่ะ
รู้แล้ว
พระส่งได้ไหม
แต่เมื่อวานเห็นป้าไปแจ้งความหมอปลาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไปแจ้งมันไอ้ควายนี่
ป้า
เอาละเอาละ
อะไร
มึงอย่ามาเตะที่กูอย่างนี้นะ เดี๋ยวชีวิตจริงจะมาพระจะสั่งสอน
ผมเอาทนายมาเนี่ยผมไปแจ้งความจับคุณ
ไม่ต้อง
อ่ะเนี่ยทำร้ายร่างกายกูเนี่ย
เจ๊
ทำร้ายร่างกาย
มาตบกูแรงเงี้ย
ผิดกฎหมาย
ไม่ได้ตบ
เดี๋ยวกูจะบอกให้พี่โนดชีวิตจริงอะบังเกิด
ผิดกฎหมายนะ
ป้าผมเอาทนายมาคุยเนี่ย
นี่ทนายนะเนี่ย
ทนายควาย
อุ้ย
ไม่กลัว
ทนายควา
กูโดนหลายรอบแล้ว
ทนายไม่เห็นว่าเอา
แม่มาตบกูนะ
อะไรอะไร
ไอ้แม่ยัดดิ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวกูจะบอกให้พี่โนดยิงมึง
อ่ะนี่จะให้มันยิงกูผิดกฎหมายไหม
ผิดกฎหมายนี่ถือว่าข่มขู่
บอกมึงบอกเลย
หมิ่นประมาททำร้ายร่างกาย
ไม่ผิดกฎหมายแล้วไอ้นี่มาตบตีกูเนี่ยเอามือมาสะบัดเนี่ย
ไม่เห็นไม่มีใครเห็นเลย
ไม่เห็นเลย หีมันบอดจริง
เฮ้ยไม่ยอมยกมือไหว้ มึงกูจ้างมึงมาว่าความผู้หญิงคนนี้ทำร้ายร่างกายกูและด่ากูทุกวัน
ไปทำร้ายร่างกายเขาทำไมไปด่าเขาทำไม
โอ้ไอ้นี่ฝ่ายชายแขกมันอยู่บ้านฉัน
หรอเรื่องมันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
นี่บ้านเจ๊ ไม่เห็นจริงศักนินรัตดาวาสนาดานายมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
พัฒนาสาย พ่อสถาน
แม่สะอิ่ง
เออ
อย่าเชื่อเพื่อนมึงจัดการดิ
ต้องเชื่อนะพี่ชายเราเป็นตำรวจอยู่ที่นอก
เพื่อนเชื่ออะไร
ไอ้คนนี้เนี่ย
ไม่ใช่
ไอ้ควาย
อ่ะด่ากูเนี่ยด่าต่อหน้ามึงอ่ะ
ผิดกฎหมาย
มันไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านฉันเลย
มึงบอกว่าด่ากูผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายอย่าทำอีก
มึงไปจับขี้นู่น เดี๋ยวชีวิตจริงจะเกิดละ
อะไรว่ามึงกลางแล้วเกินมาเจอรัตนาทำไมมึงไม่เถียงวะ
กูโดนไปแล้วเมื่อ
เฮ้ย
กี้กูโดนไปแล้ว
ไม่มาตบเจ๊แรง
ทำไมทำเจ๊อย่างนี้เนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูว่ามึงต้องโดนเหมือนกูแหละ
เอานะเอาละ
มึงอะไม่ใช่ชีวิตจริงในบ้านกูเลยนะ นี่มันพูดจาหยาบคาย
มันพูดยังไง
เขาพูดว่าอะไร
กับเรา
มันพูดยังไงพูดว่าไง
เจ๊
เฮ้ยเดี๋ยวคุยกันที่เนี่ย
เขาพูดว่าอะไรนะเจ๊
เนี่ย
ปากไร้กาดนะไม่เป็นตัวเรา
ไม่ได้พูดอะไรดูอ่ะแต่งเติมแต่งอ่ะ
ทำไม เจ๊ไม่เชื่อหรือเชื่อเจ๊เขาพูดว่าอะไรเขาพูดว่าอะไร
นี่บิดเบือนข้อเท็จจริง
พูดหยาบคายเนี่ย
พูดว่าอะไรคะ
หยาบคายเลยเนี่ย
หยาบคายอ๋อเขาหยาบคายไหมหยาบคายอ่ะ
เขาจะดำเนินคดีกับป้านะ
กูพูดอะไรหยาบคายอ่ะ
มาเลย
เออ
เนี่ยท้าทายผิด
ท้าทาย
ชีวิตจริงในบ้านกูมีจริง
เดี๋ยวพาไปแจ้งตำรวจหมิ่นประมาททำร้ายร่างกายข่มขู่
เออ
กูจะแจ้งความเลยว่าไอ้นี่ปักหน้าตา
ผมเป็นทนายนะผมเป็น
ควาย
หมดอะไรเหี้ย
เอ้ย มึง
กูยอม
ตั้งกูแรงจังเลย
ตะกิดที่ไหน
โอ้ยมึง
ยังไม่ได้กิดเลย
แรง
เอาเจ๊มีด
เอาไปไหน
<laughs>
เอาละเอาละ
เอาไปไหน
อย่าต่อสู้
มาทำเอวฉันเจ็บเลยเนี่ย
เดี๋ยวเป็นวิวาทเดี๋ยวเป็นวิวาท
ทำอย่างนี้นะชีวิตจริงจะเทศ
ทำอะไร
ที่พระสงฆ์เทศในวัด
เนี่ยเขาขโมยทองกูมาใส่เพื่อน
เอาทองคืนเขา
โอ้ย ไปเอาหมาเนี่ยไปคืนกับหมานู่น ชีวิตจริงกูบ้านมีดีนะ
มีดีเอาทองมาทำไม
กูไม่ได้เอาของมึงแต่มึงหน้าด้านมึงจะว่ากูทำไม
เอาทองคืนมา
เอา
ไอ้เหี้ยทนายไปก่อนแล้วโชคดีเพื่อน
เฮ้ยเขาเอาตังค์ไปเอาตังค์กูคืนที่20ป่ะ
คืนตังเข้าไปป้า
นี่กูไม่เคยเห็นหน้าเลย
ป้าตังค์คืนมา20
เนาะช่วยเจ๊ด้วยดูมันพูดนั่น
จ๋า
ไม่ต้องให้คนช่วยเอาตังค์คืนมา20
ไอ้สัตว์
แต่ด่าต่อหน้าทนายมึงเอาไง
หมิ่นประมาท
ไม่หมิ่นแล้วก็ไม่
เขาจะแจ้งตำรวจจะติดคุก
ก็ไปแจ้งเลย
เอาท้าทิ้ง
พี่โน่กำลังอยู่กับตำรวจ
ได้
โอ้ย
อย่าทำเจ๊อย่าทำเจ๊นะ
ดูนะทำเรารุนแรงอย่างนี้นะทุกคนเลย
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
เอาไม่เคยเห็น
ปล่อยเจ๊นะ เจ๊กัดเลย
เอายิงกันได้ยิงผมอ่ะ
โอ้ย
เอาแล้ว
เจ็บจริง
สวยแล้ว
ทำกูอย่างนี้จะบอกให้พระสงฆ์เทศในวัด
ไปละ ทนายหนีแล้ว
เอามานั่งตัก มานั่งตัก
นั่งกูไม่นั่งตักมึงไอ้สตีน
มานั่งตักนี่
อย่าไปนั่งกับมันเลย
ฮะไม่นั่งเหรอ
หน้าไม่ใช่คนจริงเลย
มานั่งนี่มานั่งนี่
เดี๋ยวเก้าอี้เราคืนเราเอาเก้าอี้เราคืนมา เจ๊ไปไหนอะ
โอ้ยแต่ช้างสีนะป้า
เอาเก็บไว้เก็บไว้
เอามีดบลูทูธมีบลูทูธแล้ว
มีบลูทูธ
นี่เก็บไว้เก็บไว้เก็บเอาเด้สู้ตาย
มีบลูทูธ
บ้านชีวิตจริงของฉันนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ของไอ้เฮียคนนี้เลย
เอาเก้าอี้มา
มาทางนู้นนั่งตรงนู้นนั่งตรงนู้น
เจ๊มาเจ๊มานี่นะเจ๊ใส่พรุ่งนี้
ไม่นั่งริม
นั่งริมนะนั่งนี้
เรื่องไหนดังป้า
เอาเดี๋ยวมีดเก็บไว้เก็บไว้ เอาเดี๋ยวเก็บไว้เจ๊อย่าให้เห็นอย่าให้เห็น
ปาดหน้าแม่งเลย
โคตรโหดเลยปาดหน้าแม่งเลยโอ้ยนักเลงนะเราเนี่ย
ภาษาโดนบันดาลให้เกิดความจริง
ไม่กลัว
ป้านั่งนี่เอง
โอ้มันสะกิดเอวเราเนี่ย
มานั่งนี่
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน
นี่ทนายอยู่ด้วยนะ
นั่งนั่ง
นั่งนั่ง
นั่งลงนั่งป้านั่งนี่ มานั่งนี่
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดขึ้น
นั่งนี่ไง
ไอ้สัตว์
นั่งนี่ด่าทำไม
เอาตังค์คืนเขา
นั่งนั่งนั่งลง
อย่าไปทำร้ายร่างกายเขา
นั่งลงบีบให้
ดูทำเนี่ยช่วยด้วยที่คนที่มีดีเนี่ย
นวด
ช่วยชีวิตจริงฉันด้วย
เอาทองคืนมาก่อน
อย่ายุ่งกับทองเจ๊นะ
อย่าขยับ
เดี๋ยวคนมาปาหน้าแล้วล่ะถ้าโดนใจ
เอาตังค์มา 20 ก่อนซื้อหนมยิ้มตังค์ก่อน20
ไม่ต้องมายุ่งอก
20
ไอ้ควาย
20 20
หน้าด้าน
ได้ทุกเม็ด
ขอ20ขอ20ทนายโดนแล้วทนายโดนแล้ว
เมียทนายมือแทบตกกระหัวร้องคือเจาะใจ
โอ้ยเอวกูเจ็บเลย
ที่ไหน
ชีวิตจริงกูจะบอกให้พี่โนดพี่ดนัยศักดินเลยแอบยิงมึงเนี่ย
เอามา 20
ไม่กลัวเพราะนี่คือทนายไม่กลัว ไม่กลัว ทนายหมอปลาไม่มีกลัวศักดินรัตดามาโนดสายลุง
จับแม่งเลย
ไม่กลัว ขอ20
มึงเป็นควายอ่ะ
เอามา20
อย่าทำ
นี่เป็นการปล้น เอาไหมเอามา20
ช่วยด้วยสิ ทำอย่างนี้กับเรานะ เราเป็นคนเฉยเมยในบ้านนะ
แต่ปากด่าทำไมล่ะ
ไม่เคยด่า
เอามา20จะให้ไหม
ทุกคนทำเลยนะยิงเลยนะ
ยิงเลย
เอาให้หรือไม่ให้20เอามา จะให้หรือไม่ให้
เออให้ก็จบ20
ให้หรือไม่ให้
บีกูแรงมากชีวิตจริงกูจะพูดให้ตำรวจฟังเลยเนี่ย
ให้หรือไม่ให้20ให้ไหม
ให้ก็จบแล้ว 20
กูไม่มีอย่างนั้นเลย
เอา100ก็ได้
ไอสัตว์มึงไปเอาขี้นู่น
ปากดีนะเอาจะให้มา20
ปล่อยเจ๊นะ
ให้มา20
โอ้ยไม่ไหวแล้ว พระช่วยด้วย
ก็ตายไปเลย
สุดแล้ว
สวดแล้วสวดแล้ว
เดี๋ยวพี่โนพี่ดนัย
เล่นของเหรอสวนเล่นของเหรอ ฮะสวนของเล่นของเหรอ
พอแล้วไอ้เหี้ย
ไป
ป้าเหรอ
เอามา20
ไม่พูดอย่างนี้ละพี่
ขอ20ให้หรือไม่ให้
พูดดีๆถึงจะให้บอกเขาปล่อยก่อน
มีไม่มากมายอะไร
เอามา20ก่อน ต้น
20
ต้องมาขอกูนะ
เอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าทะเลาะกันใจเย็น
กูทำฉันนี่ พระจ๋าโดนใจคนมาแอบยิงเลยค่ะ
เอาแล้ว
พอละถ้ากูสงสารป้า
เอาอยู่ แชร์แชร์
ทำไมเขาทำกับเจ๊อย่างนี้วันนี้นะคะเพื่อนๆเรามา